ยาถ่ายพยาธิ ยาถ่ายพยาธิกินสามวัน กินสามวันวันละหนึ่งมื้อละสองเม็ด สามวันติดต่อกันก่อนนอน ถ่ายพยาธิถ่าย ปีละครั้ง ถ้าเขาไปซื้อยาถ่ายพยาธินำหมอเขาก็จะถามว่า ถ่ายพยาธิครั้งล่าสุด วันที่เท่าไหร่ถ้าเขาจำบ่ได้เขาก็บอกว่าบ่ได้ถ่ายมาหลายปีแล้ว เขาก็จะจัดให้เราแบบนี้เลย แล้วแต่ยี่ห้อแต่ว่าก็ต้องกินประมาณติดต่อกันสามมื้อ มันก็จะมีทั้ง ยาฆ่าพยาธิและยาถ่ายพยาธิ อันนี้ มันเป็นยา ฆ่าพยาธิ ก็จะมีพยาธิ นี่พยาธิเส้นด้ายพยาธิปากขอ พยาธิทุกชนิดเออการถ่ายพยาธิรวมเนาะ พยาธิตัวตืดพยาธิเข็มหมุดพยาธิแส้ม้าพยาธิปากขอพยาธิเส้นด้ายพยาธิไส้เดือนเออ ยากำจัดพยาธิและไข่พยาธิที่ไข่พยาธิมันก็จะอยู่น้ำลำไส้ หลายชนิดรวมๆกันเออ เทียเดียวเนาะจบแต่ต้องทานติดต่อกัน ถ้าเขาจำบ่ได้เขาก็บอกว่า บ่ได้ถ่ายมาโดนแล้วบอกเขาไปเลยเขาก็สิจัดให้เราเลยแต่ว่าที่จริงมันต้องถ่ายทุกๆปี แล้วก็ใครที่ควรถ่ายพยาธิก็สิเป็นแบบว่า ปวดท้องง่วงเหงาหานอนเออ บางเทื่อก็บ่สบายในท้องหั่นล่ะเป็นดะถ่ายพยาธิ มีอยู่ในลำไส้มากๆมันก็บ่ดีมันก็ดูดกิน อาหารในลำไส้เฮา หั่นล่ะแล้วแต่ยี่ห้อ ผลข้างเคียงก็บ่มีหยังมันอาจสิเฮ็ดให้อ้วนท้องก็ได้ บางทีถ้ามันเป็นยาถ่ายมันก็สิเฮ็ดให้เราถ่ายออกมานำถ่ายแต่ถ้าเป็นยาฆ่ามันก็ฆ่าตายตั้งแต่อยู่ในท้องมันก็ออกมาเป็น ถ่ายคือกัน เดี๋ยววันนี้มุ่ยจะกิน มื้อแรก แถมถ่ายออกตอนเช้าแล้วจ้ะค่ะ กล้องมันก็จะมืดๆหน่อย เราไม่ได้ใช้ ระบบ เอ ไอ ตรวจจับมันก็เป็นหน้าสดนะคะ เอามารีวิว กินไปแล้วเม็ดนึงไหลลืดเลย กินง่ายมากยี่ห้อนี้ออก หวานหวาน ออกหวานๆกินไปแล้วหนึ่ง กินต่อกันอีกสองมือ เอ่อเบิดสุดนี่เรื่องถ่ายพยาธิเราควรจะถ่ายพยาธินะคะ เพราะว่าพยาธิมันก็อยู่น้ำ ผักสดซุมื้อนี้ผักสดก็มีพยาธิอยู่น้ำหมูน้ำไก่น้ำหยังมันก็มีพยาธิมันก็เป็นเรื่องร้ายแรงอยู่นะ ไม่ใช่เรื่องไม่ร้ายแรง คนที่รักษาสุขภาพเขาก็ควรสิถ่ายพยาธิให้ลำไส้มันสะอาดค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด แต่ว่าเราไม่ได้หยุด เราก็ไปเฮ็ดงานคือเก่า อันข้อคิดคนโรงงานวันนี้ อันจะไปถามเขาเถอะว่า เป็นหยังคือจั่งซั้นเป็นหยังคือจั่งซี้ บางคนเขาก็เฮ็ดแบบสุดๆแล้ว แต่ว่าเขาก็ได้ได้แค่นั้นเออเขาก็ได้แค่นั้น เขาเฮ็ดสุดแล้วเพราะว่าความสามารถของคนเฮามันบ่คือกัน นะคะ ลากันไปก่อน คลิปนี้บ๊ายบาย